โครงการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชา เพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนบวร On Tour ได้เห็นชุมชนที่มีความน่าสนใจทั้ง สาม ชุมชน คือ ชุมชนคุณธรรมเทศบาลเมืองไร่ขิงเกาะลัดอีแท่น ชุมชนคุณธรรมวัดสำโรง และชุมชนคุณธรรมวัดสุวรรณาราม ที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เราจึงได้เข้าไปพัฒนาให้เกิดเส้นทางท่องเที่ยวที่หลากหลาย และยังสามารถเที่ยวได้ตลอดเวลา โดยเราได้สร้างการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่บนเว็บไซต์ นครปฐมคัลเจอร์ ดอท คอม การเที่ยวแบบออนไลน์ที่เปิดมิติใหม่ของการท่องเที่ยว สามารถเที่ยวได้ทุกที่ทุกเวลา และยังได้ความรู้ข้อมูลชุมชนอีกด้วย อีกทั้งยังมีการจำแนกประเภทของการท่องเที่ยวอย่างหลากหลายรูปแบบ และยังมีช่องทางการติดต่อเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่สนใจผลิตภัณฑ์ของชุมชน สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรง นอกจากนี้เรายังมีการพัฒนาออกแบบฉลากและบรรจุภัณฑ์ให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าและสามารถตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคได้ โครงการนี้ได้เห็นถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวและได้เห็นถึงมูลค่าผลิตภัณฑ์ของชุมชน จึงได้พัฒนาเพิ่มช่องทางการขาย เพื่อกระตุ้นรายได้และให้คนทั่วไปได้เข้ามาท่องเที่ยวชุมชนในรูปแบบใหม่ผ่านบนเว็บไซต์ นครปฐมคัลเจอร์ ดอท คอม อยู่ที่ไหนก็เที่ยวได้หลากหลายสไตล์ที่คุณเลือก